ค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ผัดซอสบาร์บีคิวนะคะ แม่ขุนทองก็เตรียมเครื่องไว้นะคะ มีเนื้อไก่นะคะ ส่วนสะโพกหั่นเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ หนังหนึ่งก็เอาหมดเลยนะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ใครไม่ชอบก็ตัดออกไปนะคะ หนัง ก็จะมีเครื่องนะคะ มีเป็นพวกผลไม้เหมือนที่เราย่างบาร์บีคิวเลย แต่อันนี้เราจะไม่เสียบไม้นะคะ เราจะผัด ทานไปเลยนะคะ เป็นกับข้าวก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นทานเล่นก็ได้ ค่ะก็จะมีสับปะรดกระป๋องนะคะ แอปเปิลเขียวแดง พริกหยวกนะคะ มีถั่วลันเตาหวาน นะคะมี มะเขือเทศราชินีนะคะ มะเขือเทศท้อ ตัวนี้เอาเม็ดออกนะคะ หั่นเป็นท่อนแล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ เมื่อวานแม่ขุนทอง ทำบาร์บีคิวหมูลืมใส่หัวหอมใหญ่ไปนะคะ ลืมเสียบไป ก็เดี๋ยวเราจะมาหมักเนื้อไก่ก่อนนะคะ ตัวนี้ เนื้อสะโพกไก่ หนึ่งกิโลนะคะ นี่จะทำหลายๆหลายๆที่นะคะ ทำทีละที่นะคะ ผัดทีละที่ นี่ก็จะใส่หมักหมักไก่ไปก่อนนะคะ เหมือนเมื่อวานเลย ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชานะคะ ใส่พริกไทยไปตามชอบนะคะ ถ้ามีเด็กก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ใส่น้ำมันรำข้าวไปนะคะ นี่ใส่ไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ให้เนื้อไก่นุ่มนิดนึง ค่ะ เราใส่เบกกิ้งโซดาไปสักครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หมักไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาผัดนะคะ ตัวนี้เราจะยังไม่ใส่ซอสบาร์บีคิวนะคะ เดี๋ยวเวลาผัดเราจะผัดให้สุกก่อน นะคะ แล้วเราค่อยใส่ซอสไปทีหลังนะคะ หมักไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือใครจะหมักค้างคืนไว้ก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ ค่อยมาผัดเอานะคะ อันนี้หนึ่งกิโลก็จะที่หนึ่งสักประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะใช้ แล้วก็แบ่งผักแบ่งอะไรนะคะ บางคนถามว่าทำไมแม่ขุนทอง มีน้องก็ถามนะคะ ว่าทำไมใส่แอปเปิลไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นคนชอบแอปเปิลนะคะ ใครมีผลไม้อะไรมันสามารถใส่ได้นะคะ มันไม่ได้ตายตัว ว่าจะต้องเราทำตามที่คนอื่นเขาทำเป๊ะๆอย่างนี้นะคะ ก็คือเรามีผลไม้อะไรเราใส่ได้ อยากให้เห็นนะคะว่าเราทานเนื้อสัตว์ไปด้วย แล้วเราก็จะมีผลไม้หรือผักทานคู่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราหมักไก่ไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาผัดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดไก่บาร์บีคิวกันเลยนะคะ ใส่ มาการีนไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะใส่หัวหอมใหญ่ไปนะคะ แล้วก็ใส่ มะเขือเทศอะไรพวกนี้ลงไปเลยนะคะ พริกหยวกมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลใส่ทีหลัง พวกผักนะคะ เราก็จะสังเกตหัวหอมใหญ่แทนนะคะ ก็สังเกตให้หัวหอมใหญ่นะคะ เป็นสีใสๆ เราก็จะใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปสัก สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไป เดี๋ยวผัดให้เนื้อไก่สุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวใส่สับปะรดไป เอาตามชอบเราเลยนะคะ สับปะรด จะเป็นสับปะรดสดหรือสับปะรดกระป๋องได้หมดนะคะ สูตรนี้เนื้อไก่นุ่มแน่นอนนะคะ ทานเป็นกับข้าวหรือทานเล่นก็ได้ ค่ะเนื้อไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสไปเลยนะคะ เอาตามชอบของเราเลยนะคะ จะใส่กี่ช้อนเนี่ย แม่ขุนทองใส่ไปสักหกช้อนนะคะ ให้ฉ่ำๆนิดนึงนะ สีสันน่ารับประทานมาก นะคะ เราก็ใส่แอปเปิลลงไป ใครมีผลไม้เปรี้ยวๆน่าจะอร่อยนะคะ ค่ะ เนื้อไก่ผัดซอสบาร์บีคิวของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะคะ รสชาติก็ จัดจ้านดี แล้วแต่ว่าใครชอบรสชาติเข้มข้นแค่ไหนนะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ